ผมอยากรู้ว่าความเสี่ยงของหุ้นกู้มีอะไรบ้างขอบคุณมากๆครับ คุยกันก่อนว่าหุ้นกู้คืออะไรนะครับหุ้นกู้เนี่ยมันก็เป็นถ้าเอาภาษาแบบเป็นทางการมันคือตราสารทางการเงิน นะฮะแต่ถ้าผมพูดเป็นภาษาชาวบ้านหน่อยผมใช้คำนี้หุ้นกู้ก็คือสัญญาขอกู้ยืมเงิน เหมือนสัญญากู้ยืมเงินเลยเป็นสัญญากู้ยืมเงินที่มันเกิดขึ้นในกรณีที่บริษัทเอกชนเขาอยากจะระดมทุนมาเพื่อทำในกิจกรรมกิจการของเขา อาจจะยืมเงินมาลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งของเขานะครับเขาก็เลยทำการเปิดขายสิ่งที่เรียกว่าหุ้นกู้ นะฮะ ถ้าใครมาซื้อหุ้นกู้ของบริษัทเขาก็จ่ายเงินมาให้เขา เขาก็เอาเงินนั้นไปทำกิจกรรมกิจการตามที่โฆษณาไว้ในหุ้นกู้ นะฮะผู้ที่ซื้อก็จะถือว่าเป็นเจ้าหนี้ นะครับ ผู้ซื้อก็เหมือนเป็นเจ้าหนี้ซึ่งในหุ้นกู้ก็จะมีสัญญากันว่าฉันเอาเงินคุณมา3ปี4ปี5ปีในแต่ละปีต่อจากนี้จะให้ดอกเบี้ยคุณปีละเท่านั้นเท่านี้จะจ่ายปีละครั้ง3เดือนครั้งเขาจะบอกชัดเจนอัตราดอกเบี้ยก็จะบอกชัดเลยว่าเท่าไหร่อย่างไรบ้าง นะฮะแล้วเมื่อครบกำหนด3ปี4ปี5ปีตามที่เขียนไว้ในหุ้นกู้ ก็จะคืนเงินต้นนะฮะกลับคืนกลับไปให้กับผู้ซื้อ นะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับการซื้อหุ้นกู้ก็เหมือนกับการที่เราให้เขายืมเงินโดยมีการกำหนดระยะเวลาแล้วก็ดอกเบี้ยกันไว้ชัดเจน โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงอันดับที่1เลยของการเข้าไปซื้อหุ้นกู้เพื่อลงทุนแล้วก็หวังผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยที่มันสูงกว่าเงินฝาก แล้วก็สูงกว่าพันธบัตรรัฐบาลแน่ๆเนี่ย นะครับก็คือว่าใครกู้เรา นะโอกาสที่จะถูกเบี้ยวมีไหมนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงอันดับที่1คือความเสี่ยงจากการผิดนัด ชำระหนี้หรือแม้กระทั่ง ผิดเงื่อนไขในการจ่ายดอกเบี้ยเคยมีนะฮะเขาจ่ายดอกเบี้ยไม่ไหวเขาก็แค่บอกว่าไม่สามารถจ่ายได้ตามที่สัญญาไว้ <laughs> ซวยเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนอันนี้คือสำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อหุ้นกู้เนี่ยเขาจะบอกต่อท้ายแล้วว่าเป็นหุ้นกู้อะไร ใครเป็นคนขอยืมเงินเราหุ้นกู้ปตท. ปตท.ขอยืมเงินเรา หุ้นกู้ปูนซีเมนต์ไทย ปูนซีเมนต์ไทยขอยืมเงินเรา หุ้นกู้แสนสิริแสนสิริขอยืมเงินเรา นะฮะเพราะฉะนั้นความน่ากลัวที่สุดอันดับที่1ก็คือผู้กู้เขาไม่จ่ายเงินเราไม่จ่ายดอกเบี้ยตามที่สัญญาซึ่งตรงนี้ชื่อเสียงของผู้ขอกู้ อันดับความน่าเชื่อถือหรือเครดิตนะของผู้ขอกู้ก็จะมีผลที่ เราจะต้องพิจารณานะครับถ้าผู้กู้เขามีความมั่นคงสูงมากดอกเบี้ยที่เขาสัญญาก็จะไม่สูง แต่ถ้าผู้กู้เขานะฮะ แหมชื่อเสียงดูน่าหวั่นไหวเหลือเกินเขาจะให้ดอกเบี้ยเราสูง นะฮะเป็นการชดเชยกันไป อันที่2ครับ ก็คือความเสี่ยงเรื่องของอัตราดอกเบี้ยในท้องตลาด นะครับเพราะว่าเวลาเราซื้อหุ้นกู้สมมุติเราซื้อหุ้นกู้บริษัท ABC แล้วกัน เขาสัญญาว่าจะจ่ายดอกเบี้ยเรานะครับ 3% ทุกปีเป็นเวลา3ปี 3% ทุกปีเป็นเวลา3ปี เราก็ซื้อหุ้นกู้นี้มาถูกไหมฮะ ปรากฏว่าหลังจากนั้นในท้องตลาดเนี่ยอัตราดอกเบี้ยมันดันสูงเพิ่มขึ้นฮะ นึกออกไหม ทีนี้ถ้าเกิดมันมีการขายหุ้นกู้ใหม่ๆที่กำลังจะออกมาเนี่ยมันก็จะจ่ายดอกเบี้ยแพงกว่าของที่เราเคยซื้อกลายเป็นว่าอันเนี้ยมันก็อาจจะความน่าสนใจลดลงแต่ไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่จ่ายดอกเบี้ยเรานะเขาก็จ่ายเป็นปกตินั่นแหละเพียงแต่ว่าแม่ ดูซิไปซื้อที่เขาให้ 3% โถ่เอ้ย อันหลังเขาให้4ให้5กันอะไรเงี้ยสมมตินะผมยกตัวเลขให้เห็นอาจจะมันไม่กระโดดแบบ 2% ขนาดนี้หรอกแต่ว่าให้เห็นว่า น่าเสียดายอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงแบบหนึ่งถูกไหมฮะแต่มันผมว่ามันยังน่ากลัวน้อยกว่าอันแรกอันแรกนี่คือเขาจะไม่จ่ายแต่นี่คือความเสี่ยงแบบเหมือนกับเสียโอกาสนะฮะเหมือนกับเสียโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเลือกซื้อหุ้นกู้ก็ให้ลองพิจารณาตามที่บอกไป นะครับ